ต่อไปอันนี้อันดับสามนะอ่าตอนนี้ปัญหาโลกนะปัญหา ปัญหาโควิด สิบเก้า เรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเป็นปัญหา โรคโควิด สิบเก้า นี้จะหยุติเมื่อไหร่อ่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ แล้วก็จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ยังไง โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ตอนนี้อยู่ระหว่างค้นคว้าค้นหาอ่า แล้วก็อยู่ระหว่างอ่า เนี่ยต้องค้นหายานะทำวิจัยทำวิเคราะห์ อืมแต่ก็ยังไม่มีผลสำเร็จนะค้นหายังไม่เจอ อืมทุกอย่าง เหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรๆก็ใหม่นะธุรกิจอะไรก็ต้องเริ่มใหม่นะ เนี่ยบางครั้งมันต้องยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม บางคนก็สุขภาพแย่นะสุขภาพไม่ดี ต้องยอมรับเหตุผล อืม ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆต้องปรับปรุง อืม บางทีโรคภัยไข้เจ็บมันก็มาตาม ร่างกายแผ่แผ่แผ่กัน เราต้องดูดูแลตัวเองนะดูแลตัวเอง ต้องควบคุมตัวเอง ต้องหนีห่างจากผู้คน ต้องปฏิวัติตัวเองกดอดทนไว้ นะ แล้วเนี่ย อยู่ห่างแยกระยะห่างเมตรสองเมตรนะ อย่าอยู่ใกล้กันนะ เนี่ยมันเป็นโรค โรคกรรมเก่ากรรมร่วมนะอันนี้เป็นกรรมที่ว่าสร้างกรรมมาด้วยกันนะถึงจะติดโรคด้วยกันนะ ก็เป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็ต้องหาวิธีการรักษา ยุคนี้เป็นต้องตัวใครตัวมันนะต้องเป็นยุคที่เห็นแก่ตัวนะอยู่คนเดียว อ่าอย่าต้องอย่าอย่าอยู่ใกล้กันอย่าพูดเจรจาใกล้กัน อยู่ห่างๆกันไว้ ใช้ใช้เน็ตใช้โทรศัพท์ ใช้อินเทอร์เน็ต อย่าออกไปเที่ยวที่ไหนให้อยู่ในบ้าน อยู่กันสองคนก็ได้ห้ามเกินนั้น เนี่ยบางทีอาจจะคุยจะอะไรก็ทำธุรกิจทางอินเทอร์เน็ตจะรวย ต้องพึ่งตัวเองพึ่งใครไม่ได้ หาวิธีรักษาป้องกันตัวเองดูแลตัวเอง อยู่ห่างกันไว้ดีกว่า ปลอดภัยไว้ดีกว่า นะอย่าอยู่ใกล้กันนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป ครอบครัวใครครอบครัวมันนะถึงจะปลอดภัยที่สุด โควิด สิบเก้า นี้ก็คือว่า อยู่ในป่าในเขาจะรอดนะอยู่ในเมืองในอะไรโอกาสรอดยากนะโอกาสติดง่ายนะ ดังนั้นให้อยู่บ้านตัวเองปลอดภัยที่สุด เรามาดูอีกทีอึ๊บเป็นไงบ้าง ทำไงต่อไป อืมแปด ไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน มีเงินถึงจะอยู่ได้ อืมก็ช่วยกันพึ่งพาอาศัยกัน อ่านะโอเคนะอ่า จะรอดได้ก็คือว่าอยู่ในป่าในเขาคือว่าอย่าอยู่รวมกลุ่มนะอ่าให้แยกกันไว้นะแยกกันดีกว่าตอนนี้รวมกันตายหมู่แยกกันตายเดียวนะคือว่ารวมกันไม่ใช่รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายนะอันนี้รวมกันเราตายหมู่แยก แยกเดียวเราตายเดียวนะดังนั้นดังนั้นถ้าอยากจะตายเดียวก็แยกกันไว้เดียวเดียวนะให้อยู่รวมกันอ่า โอเคคิดโควิด สิบเก้า นี้ไขรหัสชีวิตถนอมรหัสชีวิตหมอเกจิกินจุกดังจากไทเปรายงาน สดจากกรุงไทเปขอขอบคุณท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ได้ณตอนนี้ สาธุ ใครมีความสนใจติดต่อมา ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ ถนอมหนึ่งสี่หนึ่งห้า หรือว่า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอบถามปัญหาชีวิตปัญหาทุกอย่างไม่เคลียร์ไม่คลาย ไม่เคลียร์ไม่อม คลายได้ตลอดหมดเลยโอเคขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย Good night.